ริ้วตาลคู่ยืนตระหง่านผ่านแดดฝน มิเคยบ่นผลิช่อล้อลมหนาว ฝืนอดทนซึมซับรับเรื่องราว กี่หมื่นคราวมิท้อต่อชะตา เปรียบคุณครูผู้รักในศักดิ์ศรี อุทิศพลีเพื่องานการศึกษา เทียนหนึ่งเล่มส่องสว่างทางปัญญา ศิษย์ทั่วหน้าได้รู้เพราะครูเพียร อาชีพครูเป็นอาชีพที่สร้างบุญสร้างกุศล เพราะหน้าที่โดยตรงคือการอบรมสั่งสอนคนให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในวิชาการต่างๆ สอนให้คนเป็นคนดีและมีคุณภาพของสังคม หากเปรียบชีวิตมนุษย์เสมือนรถไฟขบวนหนึ่ง ที่บรรทุกสิ่งของหนักเบามาเต็มโบกี้ เมื่อสิ้นสุดสถานีปลายทางแล้ว ก็จำต้องขนของลงจนหมด เฉกเช่นชีวิตของผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณ หลังจากที่ภาคเพียรอบรมบ่มเพาะ และปลูกสร้างวางแนวทางให้กับศิษย์ ต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานมาโดยตลอด เมื่อถึงช่วงแห่งวัยอันสมควร ตามวาระแห่งกาลเวลา ก็จำต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไป ทั้งภาระการงาน หน้าที่ที่เรียงราย ความรับผิดชอบทั้งหลายทั้งมวลต้องละวาง วันที่ สามสิบ กันยายน ถือเป็นวันแห่งความทรงจำอีกวันหนึ่งของข้าราชการ ที่ถึงวัยเกษียณอายุราชการ เพราะเมื่อถึงวันดังกล่าว สถานภาพของความเป็นข้าราชการจะเปลี่ยนไป จากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้รับบำเหน็จบำนาญ บัดนี้ถึงหากจะพ้นหน้าที่ตามทางการแล้ว แต่ท่านก็ยังมีความเป็นครูอยู่อย่างสมบูรณ์ ทั้งด้วยกายและจิตใจ สาธุชนยังเคารพเลื่อมใส และนิยมยกย่องอยู่ไม่ได้เสื่อมคลาย ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะได้เห็นท่านทั้งหลาย ร่วมมือร่วมใจกัน บำเพ็ญความดี อันเป็นคุณธรรมของครูต่อไป ให้เป็นนิมิตหมายที่คนรุ่นหลังได้ยึดถือเป็นแบบฉบับ ในอันที่จะดำรงความบริสุทธิ์สะอาด ความเป็นศรีสง่า และความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันครูไว้ ให้ดำรงอยู่กับชาติบ้านเมืองไทยของเรา พระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ที่พระราชทานแก่คณะครูอาวุโส ณ ศาลาดุสิดาลัย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โรงเรียนห้วยกรดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท มีคุณครูที่เกษียณอายุราชการทั้งหมดสองท่าน ประกอบด้วย คุณครูพุทธก้อนทอง คุณครูบังเอิญก้อนทอง ภาพรอยแห่งวันวานที่ทรงคุณค่า ความรักความเมตตา และความปรารถนาดีที่คอยห่วงใยอย่างไม่ขาดหาย จารึกเอาไว้ในภาพแห่งความทรงจำ ของวันและเวลาที่ผันผ่าน โดยไม่มีวันสิ้นสุด และเลือนหายไปจากหัวใจของทุกคน
คุณครูพุทธก้อนทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยกรดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท เกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสัพพยาวิทยา จังหวัดชัยนาท จบการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทศิลปศึกษา จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษา ปริญญาการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทเทคโนโลยีการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดมหาสารคาม เริ่มเข้ารับราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูสอง ณ โรงเรียนวังไม้แดงพิทยาคม อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนไผ่วงวิทยา อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสอง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูพุทธก้อนทอง ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ คศสาม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยกรดวิทยา ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท เกียรติยศสูงสุดแห่งความภาคภูมิใจในชีวิตราชการตลอดระยะเวลาของการเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นบุคลากร มีความสามารถในการใช้ทักษะความรู้ นำไปสู่การพัฒนา จนได้รับความยอมรับ อาทิ รางวัลการสร้างโฮมเพจดีเด่น ระดับเขตการศึกษา หก เป็นเจ้าหน้าที่บริหารเครือข่ายระดับโรงเรียน และสำนักงาน ตามโครงการสคูลเน็ต เจ็ดสิบสอง พรรษา สามัญศึกษาจังหวัดชัยนาท ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาศูนย์ ไอ ซี ที ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาท ได้รับรางวัลครูต้นแบบสอนคณิตศาสตร์ ได้รับเกียรติบัตร ในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยกรดวิทยา ผู้ปฏิบัติงานตามจุดเน้น สาม เอช ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ห้า และได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ด้วยความมุ่งมั่น อุตสาหะ ด้วยจิตวิญญาณ และปณิธานที่แน่วแน่ ความเผื่อแผ่ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ ความสุข ให้กับเพื่อนครู ลูกศิษย์ บนเส้นทางชีวิตของราชการ ร่วมก่อตั้งและสืบสาน จนเป็นเกียรติภูมิแห่งความภาคภูมิใจ สั่งสอนศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ในชีวิตราชการ ด้วยสำนึกแห่งจิตวิญญาณของคำว่าครู คุณครูพุทธ ก้อนทอง
คุณครูบังเอิญ ก้อนทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยกรดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุทัยธานี ชัยนาท เกิดเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลโพนางดำออก อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนวัดมะปราง จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนวัดสมอ จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนสรรพยาวิทยา จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทภูมิศาสตร์ จากวิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย จบการศึกษาปริญญา ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ จากสถาบันราชภัฏเลย จังหวัดเลย เริ่มเข้ารับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนหนองหินวิทยาคม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยกรดวิทยา ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท คุณครูบังเอิญก้อนทอง ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล ทำหน้าที่ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ ถ่ายทอดความรู้ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างเต็มภาคภูมิ เกียรติยศสูงสุด แห่งความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ตลอดระยะเวลาของการเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัล หนึ่งแสนครูดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ จากการให้คะแนนของนักเรียนในโรงเรียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นครูต้นแบบการสอนวิชาภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาทักษะทางด้านภาษาต่างประเทศ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้กับครูต่างชาติ เป็นครูผู้มีความรู้ความสามารถ ให้ความกระจ่างชัดกับผู้เรียนได้อย่างสมบูรณ์ ขับเคลื่อนระดมทุน ทรัพยากรในการพัฒนาโรงเรียนห้วยกรดวิทยาอย่างต่อเนื่อง ยึดถือวาทะคติประจำใจที่ว่า จริงใจ ขยัน ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม น้ำเสียงที่กล้าแกร่ง ความเข้มแข็งที่บุกบั่น ก้าวฝ่าฟันทุกห้วงแห่งกาลเวลา ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่บกพร่อง ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ในชีวิตของข้าราชการ ก้าวผ่านอุปสรรคนับคณา ด้วยปฏิญญาที่มุ่งมั่น สายใยของความผูกพัน ที่พร้อมจะแบ่งปัน และถ่ายทอดให้เพื่อนครู และลูกศิษย์ทุกคน อย่างไม่มีวันเลือนหาย ขับเคลื่อนด้วยแรงกาย ผสานไว้ด้วยแรงใจ กลั่นออกมาจากความรู้สึกและห้วงสำนึกแห่งจิตวิญญาณของคำว่าครู คุณครูบังเอิญ ก้อนทอง
ตลอดระยะเวลาของคำว่าครู แห่งโรงเรียนห้วยกรดวิทยา คุณครูทั้งสองท่าน ได้สร้างคุณค่า คุณความดีด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูโดยแท้จริง ท่านเข้าสู่เส้นชัยแห่งความดีแล้ว ท่านสร้างคนทิ้งไว้ในสังคมไว้บนโลกนี้มามากแล้ว ต่อไปนี้เป็นเวลาที่ท่านจะได้พักผ่อนและหาความสุขเพื่อตนเอง เหนื่อยมากไหม คุณครูผู้ยิ่งใหญ่ หนทางไกลสอนศิษย์ประดิษฐ์เขียน ผ่านคืนวัน ทุ่มเท ด้านการเรียน หลายรุ่นเปลี่ยน เทียนส่องผ่องอำไพ เทียนสว่างเผาตนจนเจ็บปวด สวงร้าวรวดผู้อื่นชื่นสดใส สักกี่คนหวนคิด แค่ห่วงใย กำลังใจเติมต่อ หล่อลมปาน กตัญญูมุทิตากสินารัย ร้อยดวงใจผูกรักสมัครสมาน มอบแด่ครูผู้อุทิศจิตวิญญาณ ครูผู้สร้างก้าวผ่านงานเชิดชู จากวันวานภาคเพียรเปลี่ยนเข็มทิศ เคยพร่ำสอนลูกศิษย์ให้เรียนรู้ เคยร่วมงานผสานสัมพันธ์พ้องเพื่อนครู เคยได้อยู่ร่วมทุกข์สุขร่วมกัน วางสระการงานในหน้าที่ ทุกวิถีเส้นทางเคยสร้างสรรค์ ได้ผ่อนพักภาระงานราชการ หกสิบ ปี พ้นผ่านชีวิตครู